ต้นนู้นเป็นของประธานหอการค้า
อันนี้ที่ป้ายที่แขวนนี่คือ
เป็นลูกค้าที่จองจำนวนลูกหรือเป็นต้นไว้ค่ะ เราก็จะมาแขวนป้ายไว้ อันนี้จะเป็น
อ๋อเหรอครับ
ค่ะคลินิกของหมอเปิ้ลที่8 ริ้วค่ะนี่ก็จองไว้
ครับ คือแต่ละต้นนี่แสดงว่ามีคนจองกี่ลูกกี่ลูกแล้ว
10ลูก ใช่ค่ะ เราจะแขวนไว้เลยกันเราพลาดตอนเราตกบกพร่องลูกค้าไม่ได้ของเราเนี่ยเราจะเสีย
ครับ โอ้มีแบบนี้เลยนะ
เราก็เลยเลือกเป็นแขวนป้ายไว้เลยแบบนี้ใช่
ครับผม อ๋อ ทุกต้นก็จะมีการจอง
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าที่มาจองทุเรียนกับเรา เราจะมีการพิมพ์ป้ายแล้วมาแขวนไว้แบบนี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นคลินิกหมอเปิ้ลที่ 8 ริ้ว
ครับ
เดี๋ยวจะ
ทุเรียนที่อยู่บนหัวนี่คือจองหมดแล้วเนาะ
มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
มีเจ้าของบ้านหมายกันแล้ว
ใช่ มั่นหมายกันแล้วเรียบร้อยทำสัญญากันแล้วเรียบร้อยค่ะต้นนี้
อ่า
เรามีป้ายไว้
โอ้ยชิมกันสนุกสนานเลย
ชิมกันสนุก อันนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นชื่อลูกค้าท่านยุทธนามาเจือค่ะ ประธานหอการค้าฉะเชิงเทรามาจองของเราไว้60
อ๋อ
ลูก อันนี้ท่านโดยเฉพาะนะคะที่มาจองของเราไว้
โอ้
ค่ะค่ะ
อันนี้ใครจองครับผม
อันนี้ท่านยุทธนามาเจือค่ะประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราของเรา
ครับ
มาจองไว้60
60ลูก
ลูกค่ะต้นนี้ยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ
โอ
รอ้เขามาเอา
คือบ้านหมาย
มั่นหมายไว้เรียบร้อย เอาป้ายมาแขวนไว้แล้วห้ามใครตัดต้นนี้เด็ดขาดเพราะเรามั่นหมายไว้แล้วค่ะ
อ๋อ คือทั้งสวนเนี่ย เปิดให้มีการมั่นหมาย
ใช่ค่ะ เราเปิดให้มีการมั่นหมายลูกค้าคนไหนจองกี่ลูกกี่ลูก เราทำป้ายแขวนไว้ให้เรียบร้อย ลูกค้าสบายใจได้ของลูกค้าได้ครบแน่นอนค่ะ
ให้เขาแน่นอน
ใช่
สวนลุงชง
สวนลุงชงค่ะ ที่ท่าตะเกียบ
เปิดรับ มั่นหมาย
เปิดรับมั่นหมายนะคะถ้าปีนี้อาจจะพอมียังไม่มีคู่ก็มีค่ะ แต่ถ้าปีหน้าลูกค้าอยากจะมั่นหมายลูกค้าติดต่อมาได้นะคะ
อืม เราตัดเอง
ตัดเองค่ะ
ชงเอง
ใช่ ตัดเองเคาะเองชงเองขายเองค่ะ
ขายเอง
ส่งเองด้วย
ส่งเองด้วย
ใช่
ครับ
ส่งให้ลูกค้าด้วยบางทีลูกค้าไม่สะดวกมา ส่งให้ค่ะ
อ๋อ
ข้างในมันมีแก่อีกไหม
มีอยู่สองต้น
สองต้น โอเค เดี๋ยวเราต้องโละออก เป็นบางลูกเล็มออก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหอการค้ามาเอา เป็น อันนี้ทุเรียนที่มันหลุดคาปิง
ครับอ๋อสุขาปิง
มันเป็นสุขาปิงคือ
ครับ
เราอะ บางทีลูกค้าเราจะไม่ค่อยกล้าขาย
ครับ
ให้ลูกค้า100%เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอาไปแล้วอะมันจะอร่อยไหมเพราะบางทีเราให้เขาลูกค้าไปอะมันเป็นงอมเนื้อกลับ
ครับ ครับ
อันนี้เราลองเมื่อกี้พ่อตัดมาเมื่อกี้นะคะ
ครับ
สุขาปิง
โอ้โห
สวยไหมคะ คุณลูกค้าค่ะ มันเลิศมาก
อ๋ออย่างนี้ต้องมีเอฟป่ะครับ
โอ้โห ลูกค้าสนใจเอฟมานะคะ ราคาคาปิงเราขายราคาย่อมเยา
ครับ
โลเราจะขายเป็นบางลูกนะคะเราส่วนมากเราขายโลละเริ่มต้นที่80 บาทโลละ 80ถ้าสุกคาปิงนะ
อืม โอ้ เหรอครับทำไมมัน
เป็นแบบนี้เลย เพราะว่า
แล้วทำไมฟูแน่นขนาดนี้ครับ
ใช่ลูกค้าคือเนื้อมันจะโอ้ยพ่อไงบอกเดี๋ยวนะไปเอากัน
อืม
นี่ค่ะ
โอ้โหเม็ดนิดเดียวเอง
ไก่ฉีกค่ะ
เม็ดนิดเดียวเอง
ใช่แล้วคือเราเห็นไหมคะ ทุเรียนแก่ 90%ขึ้น
โอ้ทำไม
เม็ด งดงามมากค่ะ
เม็ดเหลืองเลย
ใช่แก่แน่นอนค่ะลูกค้า แล้วจะบอกว่า ทุเรียนท่าตะเกียบกลิ่นไม่ฉุนนะคะ
อืม
กลิ่นดีกลิ่นละมุนพอดีแล้วก็ ขนาดตัวเจ้าของสวนเองเมื่อก่อนไม่ค่อยกินทุเรียนนะคะ ทุกวันนี้กินแทบทุกวันเลยค่ะ ทุเรียนหล่นคาปิงจะกินเองซะมากกว่า
ก้อนเนี่ย ประหลัดครับลูกเล็ก ลูกเล็กประหลัด
ทุเรียนของท่าตะเกียบนะคะ ที่ว่าไม่ใช่แค่สวนลุงชงนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ของเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่แล้งค่ะ
ครับ
ทุเรียนเลยมีคุณรสชาติที่หวานมันเนื้อแห้ง
อืม
แล้วก็สีเนี่ยจะสวย สีมันจะสด ค่ะ แล้วก็มันเลยเป็นจุดเด่น ให้เป็นที่รู้จักของคนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มากเพราะว่าเหมือนกับปากต่อปากของลูกค้าด้วย
อืม
เลยทำให้สวนทุเรียนของลุงชง แล้วก็ของกลุ่มทุเรียนท่าตะเกียบเนี่ย เป็นที่รู้จัก ได้กันด้วยกันมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนที่ สุกคาต้นนะคะ
โอ้
เนี่ยค่ะ ไม่ได้ตัดบ่มนะคะ
ครับ
พอดี มันสุกพอดีพ่อตัดมาเลยหยิบลงมา
อดใจไม่ไหวครับขออนุญาตคุยไปทานไปนะครับ
ค่ะ
แล้วทำไมมันโหมันแน่นมากภูแน่นมากอะครับ
ใช่ค่ะด้วยทุเรียนท่าตะเกียบอะค่ะ มันจะเนื้อเยอะเม็ดลีบ
ครับ
เป็นอย่างนี้แทบทุกสวนนะคะ ไม่ใช่แค่ของแค่สวนทุเรียนลุงชง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยเลยมันก็เลยเป็นจุดเด่นของทุเรียนท่าตะเกียบที่คนจะนิยมกันมากในช่วงนี้ค่ะ
โอ้ หวานกรอบด้วยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน เนื้อไก่ฉีกอะค่ะ ที่ลูกค้าต้องการกันเลย
เม็ดแบบนี้เองนะครับ
ใช่
ตรงนี้ช่องทางการติดต่อ
ถ้าจะเป็นช่องทางการติดต่อตอนนี้นะคะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์
ครับ
0892240511 เป็นเบอร์ของลุงชง
ครับ
ส่วนเบอร์ของเลนะคะ 0983145827 ท่านใดที่สนใจอยากจะลิ้มลองทุเรียนท่าตะเกียบ หรืออยากจะสนใจเข้ามาเที่ยวสวนลุงชง หรือสวนทุเรียนท่าตะเกียบใกล้พื้นที่ของลุงชงก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ตลอดค่ะ
อืมมันแซ่บอะครับ
เราขายลูกค้าเริ่มต้นที่100
อุ้ย100เอง
ถึง120
ครับ
แล้วถ้าเป็นสุกคาต้นเหมือนที่พี่กินอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกค้าอยากลองกินเราเอาไม่เยอะค่ะโลละ80
เหรอ
ใช่
โอ้โหนี่ครับ เม็ดอย่างนี้นะครับ80 บาท
ใช่แต่สุกคาต้นนะคะ
ครับเดี๋ยว
ลูกกลับมาเคลมให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นยังไง
ครับคุณเล ตอนนี้
ยกเว้นกรณี
ที่อยู่ในมือนี่พร้อมเปิดโชว์ใช่ไหมครับ
แกะปีก่อนสุก
พร้อมเปิดโชว์ค่ะ
ครับลองเปิดหน่อยครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
โอเคค่ะ
ที่เขาเอามาเคลมเนี่ยทุเรียนเรา
ก็เพราะทุเรียนสียังไงมันก็ต้อง
โอ้โห ทำไมมัน
เหลืองเหลืองคือแก่แล้วลูกบางทีบางวันก็
แน่นขนาดนี้
ตัดเป็นตันๆอย่างนี้ก็จะได้ถึง10 ลูกก็มีแล้วแต่บางวัน เหมือนวันนี้ได้ประมาณ ถ้า
เราต้องสุขาปี
เป็นสุขาปีก็สู้ตัดบ่มกินไม่ได้บ่มจะอร่อยกว่า
ใช่ ยังไม่ลอง
นี่อยู่นี่อีก2ชิ้น
อืม อร่อย อร่อยค่ะเนื้อไก่ฉีก
แต่มันในจำนวนกล่องจะมาเลยมัน
ที่ทุกคนตามหา สงสัยเขารู้ว่านะเขามา
ให้เจอลูกสวยๆ
หวานด้วย
โหแล้วภูใหญ่ขนาดนี้เลย
จริงอ่ะแต่ตอนนี้คือแกะไม่ออก <laughs> มันแน่น
แน่นมากนะ
ใช่ค่ะ
ขนาดแก่สุกแล้วยังแน่นเนาะ
โอ้โหเนื้อเยอะขนาดนี้เลยครับ
ไก่ฉีกค่ะแล้วค่ะ
ทำไมเนื้อ
ลูกนี้ประมา
โอ้
ณ2 โล
อืมหวาน
ทำไมมันแน่น ขนาดนี้
เนี่ยค่ะมันจะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนท่าตะเกียบก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุเรียนท่าตะเกียบเนี่ยมันจะเหมือนเม็ดลีบค่ะแล้วเนื้อหนา
ครับ
เนื้อจะฟูหนา
มันโอ้โหนี่ เหลืองอร่าม
ใช่ค่ะ
แล้ว เม็ดใหญ่มากเลย เนื้อโอ้โห อันนี้คือเรียกว่าสุกคาเลยใช่ไหมครับ
สุกคาต้นค่ะอันนี้คือสุกคาต้น
โอ้โห
มันจะมีความแบบนิ่มหน่อยแล้วแต่ว่ามีความไก่ฉีกใช่
หวาน มันหวานนะครับ
อืม
หวานแต่ว่า ทำไมไม่มีกลิ่นนะ
มาเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนใครก็คือว่าทุเรียนท่าตะเกียบอ่ะเขาจะไม่มีกลิ่นฉุน
ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
อืม
แต่ หวานกรอบเนื้อฟูมากเลยอ่ะ เป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
ใช่ในโซนท่าตะเกียบจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
แล้วการดูแลนี่เหนื่อยไหมกับ
แต่ละปีเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่าน้ำมันค่าปุ๋ยค่าอะไรเงี้ยครับ
แต่ละปีเขาจะไม่เหมือนกันค่ะเขาการดูแลเนี่ยเหมือนปีที่แล้วมันมีความที่แรงจัด
อืม
แต่ปีนี้ฝนชุก ฝนชุกนี่ทำให้ทุเรียนจาก 120 วันนะคะจะยืดระยะออกไปอีก 130 วันขึ้นกว่าจะตัดได้
อ๋อ